สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเองทุกๆคน ตอนนี้สวีเดนก็เป็นเวลา 11:30 น.นะจ๊ะใกล้จะเที่ยงแล้วอีก30 นาที วันนี้อากาศดีจะแดดออก เป็นไงเบิ้งคนบ้านเอง สบายดีกันทุกคนไหม อยู่ทางนี้ก็สบายดีจ้ะแต่ว่าหิมะก็จะเยอะหน่อยอะจ้ะ วันนี้ก็ทำงานตอนเย็นนะจ๊ะ เข้างาน4 โมงเย็นเลิก3 ทุ่ม เป็นงานดูแลคนแก่นะจ๊ะคนแก่ที่เป็น สมองเสื่อมนะจ๊ะ ก็จะเหมือนเด็กน้อยนิดนึง แต่ก็สนุกดี แต่บางทีก็เครียด สู้ๆจ้ะสู้ๆกันไป ทำงานหาเงิน ช่วยเหลือครอบครัวเนาะ ไปจะดูบรรยากาศรอบบ้านกันจ้ะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะไปเดินออกกำลังกาย นี่แหละจ้ะบรรยากาศรอบๆบ้าน ก็จะมีแต่หิมะนะจ๊ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น สวนนะจ๊ะ สวนอันนี้ก็จะปลูกพลัก ทุกปี แต่ว่าตอนนี้ยังหนาไปด้วยหิมะ อีกแค่2-3 เดือนก็จะละลายหมดแล้วจ้ะ เพราะว่าใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว วันนี้อากาศดีแดดออก ทางนู่นก็จะเป็นภูเขาจ้ะ อากาศดี ชอบมายืนอยู่ข้างนอกนี่เลยจ้ะ รับอากาศ รับไออุ่นจากแสงแดด ดูจ้ะหิมะ อันนี้เป็นไอ้ ที่ปลูกพลักค่ะจ้ะ ดูไม่เห็นไอ้ร่องสตรอเบอรี่เลยจ้ะเพราะว่าหิมะมันท่วม แต่ถ้าแดดออกทุกๆวันนะจ๊ะ หิมะมันก็จะละลายอะจ้ะ ดูจากความหนาของหิมะ มันก็จะสูงอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ตรงหน้าบ้านนะจ๊ะ หิมะก็จะสูง อันนี้ บ้านน้องชายพ่อใหญ่นะจ๊ะ เขารอทำงานอีก2 ปี เขาเกษียณเขาก็จะย้ายมาอยู่กันนี่จ้ะ เขาก็จะขายบ้านที่เขาอยู่ ฝั่งนุ่น เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวอะจ้ะเขาไม่มีเมีย ดูความหนาของหิมะ ไปจ้าไป เดินออกกำลังกายกันจักนิดเนาะ แล้วก็ค่อยกลับมาบ้าน อันนี้ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน อันนี้ก็จะเป็นทาง กับบ้านก็จะติดกันนะจ๊ะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นป่าจ้ะ ถ้าเป็นนาผลไม้ก็มีเหมือนกันจ้ะ ถ้าเป็นนาเฮ็ดก็เก็บไกลๆนี่แหละจ้ะ แต่ทางเส้นนี้แหละจ้ะจะไปเดินออกกำลังกาย ไปจ้ะ ไปเดินออกกำลังกายกันจ้ะ เดินคนเดียวจ้ะ พ่อใหญ่แกไม่ชอบเดินออกกำลังกายแกปวดขา คนแก่เนาะจ้ะ ให้แกอยู่บ้าน แต่ก็ได้เดินไม่ไกลจากบ้านเท่าไรดอกจ้ะ ก็ เดินด้วยใกล้ๆบ้านนี่แหละ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้าน นี่แหละจ้ะสวีเดน ก็จะมีแต่ป่าแต่เขา แต่เขาเมืองก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งอะจ้ะ ตอนนี้นาหิมะก็จะ ต้นไม้ก็จีโร้นๆหน่อยเลยจ้ะ ภาษาโคราชนะจ้าโร้นๆนี่ ต้นไม้ก็จะไม่มีใบดอกจ้ะ ก็จะ ใบแห้ง ประมาณนี้จักเดือนหนึ่งนี่ก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มออกยอด เริ่มออกใบอะจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นแน่หิมะมันก็จะเริ่มละลาย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะจ๊ะหิมะ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนนะเดือนที่แล้ว นู่นนะจ๊ะฝั่งนู่น ฝั่งนู่นก็จะเป็นภูเขา ภูเขาอันนู้นก็จะสวยอยู่จ้ะ เพราะว่ามันติดแม่น้ำ ถ้าหน้าร้อนคนเขาก็จะชอบมา ว่ายน้ำตรงนั้น หรือว่าจะเล่น เจ็ตสกีนะ ถ้าคนไหนที่เขามีเจ็ตสกีนะ อันนี้ก็เพื่อนบ้าน เขาก็จะเลี้ยงม้าจ้ะ นู้นจะม้าอยู่ข้างล่าง สองตัว อยู่ตรงนู้นอีกหกตัว อันนี้ก็จะเป็นภูเขา วันนี้ก็จะแสงแดด แดดออก ช่วงนี้แดดออกทุกวันนะจ๊ะ แต่ว่าก็แดดออกแต่ก็ไม่ค่อยร้อนหรอกจ้ะ ดูต้นไม้ต้นนี้ด้วยจ้ะ ต้นไม้ต้นนี้อย่างใหญ่เลย ทั้งใหญ่ทั้งสูงด้วย ใหญ่จริงๆเนาะ แต่ว่าตัดไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอยู่ข้างๆทาง เมืองสวีเดนเป็นเมืองไม้จริงๆอะจ้ะ ไม้หลายๆ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่จ้า ฝากติดตามช่องตาชาแนลด้วยนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยากทำ YouTube อะจ้ะ แต่ว่าก็พยายามทำค่ะ เพราะว่ามันทำยังไม่เก่งอะจ้ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า ถ้าได้ไปเที่ยวตรงไหน หรือมีที่สวยๆ ก็จะถ่ายมาให้ดู ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า